เรานำเผือกลงนึ่งนะคะ ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที หรือจนกว่าเนื้อเผือกจะนิ่มนะคะ เออ เผือกงวดนี้สวยมาก แม่นันถึงนำมาทำให้ดูไงคะ เดี๋ยวเราจะมาทำเผือกกวนอีกวิธีหนึ่งที่ง่าย ไม่ต้องยุ่งยากเหมือนสูตรโบราณนะคะ อืม สุกแล้วค่ะ มันอะเนาะเผือกนิ่มได้ที่เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาบดกัน เห็นไหมคะ สวยเลยอ่ะ เผือกงวดนี้สวยมาก รอบที่แล้วที่แม่นันว่าจะนำมาลงให้แล้วไม่ได้ลง ไม่ได้ทำให้ดู เพราะว่าเผือกแฉะ คือเผือกเขา หน้าฝนนะคะ เผือกจะมีน้ำเยอะ ในเวลาเรามาทำเผือกกวนเนี่ยจะไม่อร่อยเลย คือเนื้อเขาตาย กวนเท่าไหร่ก็ไม่ขึ้นไม่ฟูนะคะ ค่ะ จากนั้นเรานำเผือกที่เรานึ่งแล้วนะคะ มาหักเป็นชิ้นๆก็ได้ค่ะ นะคะ แล้วก็นำลงในหม้อผสมทั้งหมดเลย เราจะมาปั่นรวมกันนะคะ พร้อมทั้งน้ำตาลเกลือ และน้ำมันนะคะ เพื่อช่วยให้เขาง่ายต่อการ บดนะคะ เพราะเผือกถ้าไม่มีตัวช่วยเนี่ยหมายถึงของเหลวอะค่ะ เขาจะบดลำบากนะคะ เรานำมาบดเขาจนละเอียดนะคะ นี่ค่ะ บดจนเนื้อเขาจะเนียนเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะคะ อันนี้เนี่ยเดี๋ยวแม่นันจะใช้พายค่อยๆตะล่อม นะคะ เดี๋ยวเราตะล่อมส่วนที่ เขาเลยเลย ตัวแกนหมุนขึ้นมานะคะ ลงไป ให้เขาผสมกัน ค่ะ แล้วบดต่อจนเนื้อเนียนเลยนะ อืม พอละค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะนำเผือกที่เราบดไว้นะคะ ลงมากวนในกระทะ จนเขา แห้งเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ นี่ค่ะ เรานำลงกระทะใช้ไฟปานกลางถึงอ่อนนะคะ ค่อยๆกวน จนเขาแห้งกว่านี้ค่ะ ตอนนี้เขายังติดเหลวนิดนึง ไม่ถึงกับเหลวมาก แต่ว่า ยังไม่จับตัวกันดีเท่าไหร่นะคะ เราก็กวนจนเขาแห้งกว่านี้ นะคะ เริ่มเดือด วิธีนี้ง่ายกว่าวิธีโบราณเยอะเลยค่ะ นี่ค่ะ เขาเริ่มข้น เริ่มข้น เริ่มกอดตัวกันแล้ว เริ่มหนึบ นะคะ เดี๋ยวให้ข้นกว่านี้ เห็นไหมคะ เริ่มข้นละ พอเขาเริ่ม กอดตัวกันเห็นไหมคะ เขาจะไม่ค่อยติดกระทะแล้วค่ะ เห็นไหมคะ เนื้อเผือกเขาก็จะ เห็นไหมคะ แตะเบาๆเนี่ย เขาจะก็จะไม่ติดผิวหน้ากระทะนะคะ ทีนี้แม่นันแนะนำนิดนึง เวลาใช้ ทัพพี กวนกับตัวกระทะเทฟลอนนะคะ เราอย่าขูดนะคะ เดี๋ยวหน้ากระทะเสีย เราใช้ด้านก้นของ ของทัพพีอะค่ะ นะคะ เนี่ยเห็นไหมคะ เขาก็จะล่อนออกจากหน้ากระทะได้ อย่างนี้ก็เริ่มใช้ได้แล้วค่ะนะคะ เขาไม่ไหลปื๊ดปื๊ดลงมาเหมือนครั้งแรกเห็นไหมคะ พอเขาแห้งดีนะคะ เขาก็จะล่อนออกจากกระทะเลย เราก็เทลงได้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราพักเขาให้เย็น เห็นไหมคะ